อู้หูวเมียพระเอกดังนุ่งบิกินี่สีเจ็บ ทำทะเลกระบี่ต้องลุกเป็นไฟ ทั้งสวยทั้งแซ่บไม่เปลี่ยนเลยสำหรับนางเอกลูกครึ่ง เอมี่ กลิ่นประทุม ภรรยาสุดที่รักของพระเอกดัง ซี ศิวัฒน์ ที่ล่าสุดลงใต้ไปร่วมยินดีงานแต่งของน้องชายสุดเลิฟ เจเจ กลิ่นประทุม ก่อนจะแวะเที่ยวพักผ่อนเช็คอินทะเล จังหวัดกระบี่ พร้อมอวดหุ่นสุดแซ่บในชุดบิกินี่สีเจ็บ เผยผิวสวยสู้แดด บอกเลยว่างานหุ่นงานผิวเลิศไม่ไหว 10 เต็ม 10 ไปเลย แม้จะเลข 4 แล้วแต่ยังสวยเป๊ะ จนสาววัยรุ่นยังต้องยอมแพ้